ปลาปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ๆเรามาชำแหละเป็นชิ้นพอดีสำหรับหนึ่งที่นะครับ วันนี้เราจะทำปลานิลผัดพริกขิงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวปลานะครับเพื่อนทำปลาเป็นชิ้นแล้วก็นำปลามามาทาแป้งนะครับ มามาทาแป้งเบาๆเหมือนเราทาแป้งหลังอาบน้ำนะครับเพื่อนเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่แป้งเยอะนะบางๆแบบนี้ครับโรยๆแป้ง แล้วก็เนี่ยครับตั้งน้ำมันนะครับเพื่อน แล้วก็ใส่แป้งไปสองช้อนโต๊ะนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ละลายลงไปในน้ำมันสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วปลาเขาจะไม่ติดกระทะนะครับ แล้ว
ทอดก่อนนะครับเพื่อน พวกที่ติดติดก้างติดอะไรนะ นำส่วนที่เป็นก้างๆนะครับเพื่อน คีบกับก้างแบบนี้ครับเพื่อน ส่วนเนื้อเราจะทอดเฉพาะเนื้อ เรามาดูตอนทอด
เพื่อนเนี่ยครับปลาทอดของเรานะครับเขาจะไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนๆแล้วแป้งที่เราใส่ไปในน้ำมันนะครับเพื่อนถ้าเราทอดรอบที่สองเราจะกรองน้ำมันก่อนนะครับ แล้วเราจะทอดส่วนที่เป็นเนื้อต่อนะครับเพื่อนๆทำแบบนี้จะทำให้ปลาเรากรอบดีขึ้นนะครับ
เพื่อนๆปลาทอดของเราเราจะไม่เอากรอบมากนะครับเพื่อนเราเอาแค่เขา กรอบพอสวยงามนี่นะครับไม่เอากรอบมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดพริกขิงอีกนะครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักพักก็เอาขึ้นแล้ว เพื่อนๆนี่ครับชิ้นส่วนที่เป็นเนื้อของเขาเราจะทอดออกมาได้สวยนะครับเพื่อนๆเขาจะสวยแล้วก็กรอบดีนี่ครับไม่ติดกระทะนะครับเพื่อนดูความร้อนจาก นี่นะครับเพื่อนๆน่าทานมากมายเลยครับเพื่อนๆดูแต่ละชิ้นนี่ครับ เพื่อนๆนี่ก็คือส่วนที่เป็นก้างนะครับเพื่อน เราขึ้นมาแล้วเนาะนะครับส่วนที่เป็นก้างเป็นครีบเป็นหัว เดี๋ยวก็จะผัดผัดเครื่องแกงพริกขิงนะครับเพื่อนแล้วก็ปรุงแล้วก็นำปลาไปคลุกเคล้านะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นกระทะกัน ปลาปลาทอดเรานะเราจะทอดประมาณนี้นะครับเพื่อนเราไม่ให้เขาโกลเด้นบราวน์มากนะครับเอาแค่เขาสุกแล้วก็หนังกรอบดีนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราถึงจะไปผัดคลุกเคล้ากับเครื่องผัดของเรานะครับเป็นผัดพริกขิงปลานิลนั่นเองเดี๋ยวเราไปขึ้นกระทะกัน
ปลานิลผัดพริกขิงนะครับ เพื่อน ก็มีปลานิลที่เราทำเป็นชิ้นแล้วก็ทอดแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีเครื่องแกงครับเพื่อนๆเราใช้สามขีดนะครับ เพื่อนใบมะกรูดซอย น้ำมันที่เราทอดปลานิลนะครับเพื่อนๆเรามาขึ้นกระทะ
ใส่ลงไปเลยประมาณร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบเป็นแดง ใส่พริกแกงไปเลยครับสามสี่ปลาเราตัวใหญ่ครับเพื่อนสำหรับคนไหนที่ทำสำหรับปลาตัวเดียวอาจจะใส่พริกแกงนิดเดียวเราปลาตัวใหญ่นะครับปลานิลตัวนี้โลโลกว่าๆนะครับเพื่อน ทำการปลุก ปลุกเครื่องแกงให้เขาตื่นนะครับเพื่อน ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะครับพอไฟแรงพอเขานี่แล้วก็ไฟอ่อนนะครับปลุกให้เขาตื่นให้เขาทั่ว
เพื่อนขาเนี่ย ปลุกเครื่องแกงให้เขาตื่นดีแล้วนะครับเพื่อน นำใบมะกรูดบางส่วนนะครับ ที่เราต้องใช้ทำให้เขา หอม แล้วก็ใส่ ใส่มะกรูดสามขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนใส่ตอนท้ายแล้วก็ ใส่ตอน ใส่ตอนเออเขาเรียกว่าอะไรตอนตกแต่ง นี่นะครับพอเครื่องแกงเราตื่นดีนะคะไปเลยค่ะ เจ็ดร้อยนะคะ เพื่อนค่ะ เจ็ดร้อย มล เออไม่ใช่เจ็ดเออใช่เจ็ดร้อย พูดผิดนี่นึกว่าพูดตัวเองว่าเจ็ดลิตรเนาะ อืม เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ลงไปเลยผงชูรส เราจะไม่ใส่เกลือนะครับเพราะว่าพริกแกงที่เราซื้อมาเขาจะใส่เกลืออยู่แล้วใส่ชูรสไปเลยสามช้อนโต๊ะนะคะฟังค่ะ อืม ผัดพริกขิง เขาจะต้องหวานนำนะครับเพื่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาล ห้านะคะห้าช้อน สอง สาม สี่ ห้า นี้เราจะมาทำอ่ะ ผัดพริกขิงเผ็ดนี่เขาเรียกขั้นตอนนี้เรียกว่าผัดพริกขิงเผ็ดสองช้อนโต๊ะ อืม ฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนชานั่นเองนะคะเพื่อนค่ะ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ กะทิที่แตกมันอ่ะบูบี้บูบี้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะเพื่อนค่ะ นำปลานิลทอดของเราลงไปเลย คลุกเคล้านะคะ เร่งไฟขึ้นค่ะอันนี้ คลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้า เพื่อนขานี่นะคะ พอปลาผัดพริกขิงของเราเนี่ย ปลานิลผัดพริกขิงของเราได้ทรงแล้วนะนี่เขาเรียกว่าได้ได้ทรงแล้วนะครับเพื่อนขา อืม เราจะเคี่ยวจนกว่าเขาจะได้ทรงนะ โรยลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะใบมะกรูด เหลือไว้หน่อยๆนะคะไว้แต่งจานค่ะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าโคเลโคเลนะคะ ปลานิล ผัดพริกขิงพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆ อร่อยแซ่บเวอร์ อร่อยยั่วๆเลยครับเพื่อนๆหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยครับ น่าทานไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลานิลผัด พริกขิงเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆน้ำเปล่าเย็นๆอร่อยแซ่บเวอร์วังกะละมังคู่